วิดีโอ
ไอ้นะว่าไม่ได้ไปนะ
<laughs> เอา แล้ว ตีนไก่
โอ้จวดจุ่มกุ้มคือกระชุ่มงุ้มไก่
อ่ะทักทายสบายดีและสวัสดีพี่ทุกท่านมื้อนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆนะ กะ มื้อนี้นะเฮาจะเดินทางไปสาละวันเลย ไปยาม แม่อูน้องกิบ ไป มีของฝากของตอนกะที่เราเตรียมไว้กันนั่น วายอยู่ในกระสอบนี่
ก็กับคุยแต่ไม่
สบายดีแล้วสบายดีนะฮะ
สบายดี
เฮาจะไปใช่ไหมนี่
ไป ไปเจอไม่รู้
เจ้าแม่อู เออไปชักมือเขายังมา
ไปไม่รู้
อิชิตาได้จ้ะมันอยู่น้ำเพื่อจ้ะ
กับพ่อ
เผาเฮิน <laughs> เพื่อจะมาเกอเฮ้ยจ้ะวันนี้
นี่
อีเม่เอออีเม่มาเกอเฮ้ยเนาะเออโอเคจ้ะต้องลองตามนั้น เดี๋ยวไปเบิ่งของฝากอีกก่อน
อีนี่คือว่า
น่ะนี่ ของฝากกับปูแดงตัวเป็นๆอันนี้นะ ประมาณสักตัวนี่นะ
30 บาท
30 ปลายอันนี้ตัวนี้กับกระปูแดงคือเดียวหานึ่งละอันนี้นะ นี่เป็นไงเนี่ยโกย โกยตีหรือโกยโยนนั่นแหละ
กูเต็มมันนะ
ของฝากตอนนั้นดอกของฝากไม่ได้ผลลายพี่น้อง
แซ่บ
นี่ตะวายกับกระปูแดง เป็นโฮงแต่อิชิตานี่แล้วอยู่ผู้เดียววันนี้
เป็นยังดอกมันป้ามาเกอให้
3-4 มื้อผู้ยังมา
เป็นอะไร
อยู่เฮิร์นเด้อชิตาเด้อเผาเฮิร์นเด้อ
พ่อเด้อสิตาเด้อ
แม่น่ะไป แม่นไปสะเลเคขวางเลย
งูครบได้สิตาเอ้ย
ตอนนี้ยังท่าตะเข้าซุกนะเขายังได้เดินทางนะ
นี่ มือจะเฮา
แม่ชีวิไลเอามาเพิ่มอีกแม่ชีวิไล
ให้อีแม่
บิดมือนำ
สำบายดีแม่สิได้บ่ได้เมื่อพี่น้องเอ้ยเก็บเงินเก็บคำอีกก่อนให้เขาเจ้าเมื่อก่อนพี่น้อง แม่สิได้จังได้เมื่อได้แต่ของผักจะเฮ็ดจังไดเนาะ เมื่อคือเว้าน่ะมันหลายคน
นี่ตอนนี้มาฮอดเฮิร์นเมได้ แต่ว่า ปลาน้องกิ๊บเพิ่นก็จะไปนำแต่ว่าเพิ่นไปธุระเพิ่น
พยายามดอง
โอ้ย
พยายามดองกันแน่นะ
ดี
ถ้าแต่รถ
พยายามนั้นได้พยายามได้ดองได้
ถ้าแต่รถโดยสารบัดนี้รถโดยสารที่ทำมา
แม่นมาพากินแล้วนะ
มาเต็มมัน
แม่จะเอาแต่ว่านี่นะ
เหม็นอีเพออี
เอ๊ะเอามุกแล้วบ่
เอาแล้วสองโห มันแก้วมัน
บ่ได้เอารับมันเมื่ออีแม่จำเนาะ
ปีแล้วนี่ก็เอามือ
เออคือถ้ายั่งอยู่แต่ว่า อันนี้เอาเมื่อตอน
เอามือปีแล้วนี่สเตเอามือมีปุ๊บ่
เอาเมื่อซะบ่
เอามืออะไรปีแล้วนี่ตัวมีเอามือ
โหใหญ่นะเอาไว้ทำไม
บ่อันนี้เจ้าสิกินบ่ ปูบ่ได้ได้อันนี้เน่าได้คันบ่กิน
เขาผ่าแกงกินจงไว้โถนึง
เอา
ผ่าแกงกิน แกงเชื่อเฟ้ยแคบได้
แล้วจะมีกัน
โอ้ยเอาหลายๆพ่อจะได้อีก
ดุไปเธอพ่อแล้วบัดนี้ แม่พอเราเอาหลายๆเอา
<laughs> เมื่อให้แม่อู้มกนี่
เสียดายบ่
จะได้บ่ลูก
เสียดายว่าเฮ้ยบ่
บ่เพิ่นไม่อู้เวลาอีลาบ่ตะเก้านั่นน่ะ
มาเอื้อนอุทธร
จื้ออยู่บ่
เพิ่นบอกมาเพิ่นเด้เพิ่นว่าอยู่เฮือนเด้อสิเมืองคงผู้ใดเพิ่นว่า อยู่เฮือนนั่นแล้วเบิ่งให้แน่เด้อ
ยาเออแป้งเอา
ฮะ
เยอะเพิ่น
ไปรถสองแถวมาแล้ว
แป้ง
บ่ได้คนบ่มื้อนี้
มีสามคนนี่หรอ
ให้ยัดเอ้ยจับ
ไปคนอยู่นี่
สามคน
นี่แต่เฮานี่นะสามคนเฮานี่แหละ
ไปสามคนเฮา ไปแล้วมาทางเอ้ย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น้ำตาห้อยยำยาบ่แล้วเมนะเมนะ
บ๊ายบายแม่นะ
สามสี่มือเด้อเฮายังมาอยู่เด้อนะสามสี่มือพุ่นน่ะ ไป
สามสี่มื้อยังมา เออเราบ่ได้คนเนาะมื้อนี้เนาะ
พาไปป่ากัน
บายจอย
พักพ่อ
ยันเอ้ยเอา
พักพ่อ พักพ่อขี่รถพักพ่อ พาไปป่ากันนี่
เชื่ออยู่
โอ้ขี้ฝุ่นมาแล้วบัดนี้
อุ้ย
อัดปะอัดปะเอออัดปะ เอออัดปะ
ไปได้ทั้งหน้าบ่จ๊ะ ทั้งเทื่อกับคนกันทั้งหน้า แก้มแตกได้นี่นะ
ว่าเขาเพชรเออกินกินใช่ยังมดนี่ละ
ฮอดเซ่
ก็เลย
น่ะรถข่าละพุ่น
รถค่าเลยนะเห็นบ่
นี่เด้
เออ
ได้ล้าน309,000
ไม่โชว์
แม่ น้อยนะ
โอ้ยขี้ฝุ่นขนาดเลย เพราะว่าปีนี้สบายแล้วน้องกิฟก็ได้ไม่ได้อุ้ม เพราะว่าปีแต่ก่อนอุ้มปีนี้เยอะแล้วสบายทำเอง
ไก่แล้ว เดี๋ยวสิรับแล้ว เชิบเชิบเชิบอยู่
ทางเฮามาโคตรเห็น
ที่จะมาจะนอนแต่เช้าหากระเป็ดโมงปลายบ่
เนาะน้องรถ
เนี่ยบอก
ตอนนี้หาข้อหน้ากุจาน
เห็นบ่ ไปบ่
ตอนนี้หากาฮอดน้องเห็นนะ
ลงเห็นแหละ
ตลาดน้องเห็น
ลงเห็นละ
แวะตลาดน้องเห็น
รถยางไปยัง ให้ โอ้ ใหญ่อยู่มัน ว้า น่ะไข่มาแล้วไข่มาแล้วไข่มาแล้ว
ขนมเด้อขนมครกเด้อมะม่วงเด้อ
อ่ะ นั่น
ใจเด้อค่ะเด้อ
ไข่นะว่าไม่ได้ไข่นะ
<laughs> เอาหมดโลละ
อันไหนนี่นะ
<laughs> นี่เริ่มก็เอาหมดแล้วแหละ เอาไข่เชื่อไข่นะ จะได้ไข่ปิ้ง
ไข่ไข่ไข่มาได้ไข่ จับจับ อยากเก่าแล้วอันนี้นะ
เอาไข่นะ
เอาจากไหมจากไหม
ซีนทำไมเธอเลย
10,000ไข่กะ10
เออเอาซีนนะพร้อม
นี่ก็เอา
เอาอันเจ้า
ลมผัดไทย
เอา น้ำพร้อมสองกระตุก
โดย
เอายังเจ้าป้า
เอาสองบ่สี่แห่ง
บ่อันหนึ่ง
คือว่าเอาสองเหรอวะ
ไปเฮ็ดเพียงไง
กินล่ะ
โอ้ย ใช่อันเจ้าเอานะลูก ยกคือด้วยอัน เอ
น้ำพร้อมเด้อน้ำพร้อมสองกระตุก
อ
น้ำตุกหนึ่งบ่
เอาตุ้งนึง
เออตุกหนึ่งก็ได้
ข้าวทงหนึ่งบ่
บ่
บ่เข้าได้เลย
ตัวไหนนะ
พอดี10อันนี้15เนาะเป็น25รวมเบิด
อ้าว
ขอบใจ
ขอบใจ
กินแล้วว่าใครนะ เขายืนมาเฮ้อกินนี่จับปั๊บเลย
โอ้ย
<laughs> ไปต่อ
มันอยากเข้าแล้วขนาดนั้น
คนแรกไปลงเซโนมาเลย ลงคิวรถเมล์เซโน
กัดตุ้ยปลาลูกเนี่ยนะ ตุ้ยปลาลูกมาแล้ว มี
ตอนนี้ฮะก็ฮอตตลาดเซโน
พวกเนี่ยเขาเห็นทางไม่เห็นรอยนี่นะ โอ้ นี่บอก เออ
ลงคิวรถเซโนนะ เอ๊ะรถตู้เนี่ย แม่นยอนะฮัน น่ากำลังย่อนะรถตู้นะ
วันนี้เราจะออกละ
เออ
โอเคนะ
ปักเซท่านอยู่เนาะท่านอยู่ ไปลง
สรุปเป็นคือก้นไหนมาเนี่ยก็นะ มาอันนี้นะ เบอร์ลูกคอย ลูกสาวค่ะ
เอ้ย
โอเคแล้วนี่
เต็มแล้วบ่ รถย่างบ่
10 คน
เต็มไหนเอาบ่คืนไหน
10 คนเลย
ฮะ
10 คนซื้อพี่แล้วนั่งบ่โล
เออเออเออ
นั่งบ่โล
เออ
เอาไข่
ขันเลยก็
แล้วปาเต้แบบ
เท่าไรนะ
เอารอเสียงเก็บของเลยเนาะ
นี่จะขึ้นรถคันนี้นะ
โอเคโอเค
น้านี่น้าเอาเพิ่นเอาขึ้นนั่น
โดยแมนไป
บ่ตัวนี้จะหิ้วเอากระปูแดงตัวนี้
หายใจยากเด้บ่คุณได้มันเอาเต็ม
ยังไง
อันนั้นน่ะหวาย
พากับ10คนด้วย
หวาย
ไปซื้อปี้เลยครับก็ได้รถจักคนเลย ไปซื้อปี้เลย
ไปดูเอาอย่างซื้อไข่ซื้อที่นี่
เดี๋ยวไปซื้อปีก่อนมานี่ หน้ากระเป๋า
คุณได้อันนี้คือเอา
กระเป๋ากระเป๋านี่
เป๋าสิเด้อ ฮะ
เดี๋ยวค่อยไปซื้อปีก่อนเด้อ
อย่าไปรถไฟ
150,000ปีลงมาโคง150,000
ลงบ่ได้ถึงวะ ทำเก่าเนาะ
สับเก้าอันแล้ว
เอาไป เทผงเสือนะไว้ บ่นะออกมาเลยอีกละ
ไปขึ้นรถบัดนี้ปีเฮาซื้อแล้วล่ะ ไปเฮาก่อน ไปเฮาอ่ะ มีหนังอยู่บ่
ไว้อยู่ อีกผู้นึงนี่ไว้ฮีบอยู่พุ่นบ่
ฮะเต็มแล้วบ่
นั่งนี่ปั่นนั่งนี่
ลูกก็ได้นั่งหน้านะก่อนนะ ตอนนี้ทานแต่รถนอนนะก็เซ็กคนอยู่ คนเกิดมาแล้ว ตอนนี้จอดที่ปั๊มนะเอากินมานั่งนานหน่อย กินเพื่อนนะ
ไม่คนทางใน ขาบ่น่ะจะคนล่ะ
ผู้เดียวเองนะ
โอ้ ส่วนเมียผมไปนำ
ตอนนี้หาฮอดหน้าผม ไก่ คือแล้วเนาะแล้วเนาะ คือฮอดแล้วเนาะ
บักม่วงไข่ลูกไข่หนึ่งเอาบ่ เอาบ่บักม่วงเอาบ่ไข่ลูกไข่หนึ่งเอาบ่ ไข่ลูกไข่หนึ่งเอาบ่ บักม่วงเนี่ยบ่
ไก่
10,000 กีบเอาบ่บักม่วงเอาบ่ เอาบ่บักม่วงเอาบ่ ม่วงไข่ลูกไข่หนึ่ง
50บ่ได้บ่แม่ได้แต่55
นี่ฮอดแล้วนะพี่น้องเอ้ยเอาเพิ่งลงก่อน
ไก่วะ
กระปูแดงถุงยางแดงนั่นแล้วก็ โอ้
เฮ้ย
มีกระสอบในหวาย
นี่
บอ โคโค่ตัวนั้นตัวนี้
หมดเนาะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เกือบเด้เกือบอยู่เชื่อ
เกือบลูกข่อยอยู่กระทงพี่ ไปขอบใจได้นะเบา
โน่
ไปหาโฮม หาอยู่โฮมเฮา ไปอยู่เชื่อโฮมเฮาตลาดพุ่นไป ยังไม่ได้เกือบอยู่เชื่อฮอนตีน ตลาดเมืองคง
มันแดดจังซี่นี่เองเมืองคงมื้อนี้เนาะ
ไปอยู่พูดไปเลย
ฮะ คุณลง
นั่งทา เดี๋ยวเฮาตลาดนี่เฮาหาซื้อแนวกินนี่
โอ้ย ตายตายตาย
เพื่อจะมาหาม
แม่นกโชค ปิ้งไก่มาฝากอีแม่
เป็นอะไรล่ะ มาฮอดแล้วได้ หาเลาะตลาดหาซื้อแนวกินเนาะ
โอ้ตลาดแดงบ่นี่
พาแต่แม่น้องโชคมาฮับนะ
รุ่นตีว่าเราจะรุ่นยังมาหับ
เอาซาเล้งเอาซาเล้ง จะเป็นซาเล้งหรือว่าจะเป็นไปเลยลุ้นนะ
ก็จะน้อยจะไปซื้อแนวของโปรดอีแม่
ทายหน้าตลาดนี่ตลาดเมืองคงเซโดนมื้อนี้เฮามาชุดนี้ถือว่าไวนะเพราะว่าเฮามาแล้วก็ได้ขึ้นรถโหลดเลย
ไว้นะ บ่ายโมงครึ่งปกติ3 โมง 4 โมง
เฮามาแล้วก็ได้ขึ้นรถโหลดแล้วมันไวนะ
ท่านรถเที่ยวเช่า รู้ว่าสบายดี
มาแล้วโชคมาแล้ว โชคมาแล้วเอารถจักรมาพอดี
พี่ละ
มาพี่โชคมาพี่
โอ้
สบายดีทุกพวกโมกเนอก็รอ
ขับรถก่อนขาตั้ง
อัตโนมัติอัตโนมัติ
ช่างมันรถแพง มาพี่บักละ เอานี่เอาเฮ็ดให้ปีหน้าพี่สาวสบายดีนะแม่น่ะ
สบายดีหรือยังไม่ว่า
แล้วยืนหน้าบ้านนี่
สบายดีพี่น้อง
เอา
โอ้ย
ไก่ดิ
ต้องโซกอายซะเนาะ
ก็เป็นจะสั้น
อาย
เดี๋ยวเข้าตลาดหา เลาะซื้อแนวกินก่อน เอาตลาดก่อน ยางทางหลังมันมานี่
โลนึง 60คือกันเนาะค่ะญี่ปุ่น
ตีนไก่
เอาโลนึงเหรอ พอบ่โลนึง
แม่นเมิดนี่
โอ้
ได้ก็เลยเอาเมิดนี่ เอาตีนไก่เมื่อย่างก่อนกินกับตำหุ่งนะ
น้องโลนึงเบิ่งรู้หัน
ย้ำออกละย้ำออก
อย่าบอกใช่ลูก
เก็บมาเก็บมา
ไอ้ปาดพวกมันเพราะว่าเรียนไปทางไหนอีก
2 โลบ่ทันนะหอดบ่หอดบ่2 โล
อ๋อเรื่อย
ซื้อมาแล้วของอยู่ของกินเข้าก็ได้ มีตีนไก่
ชื่อมันแน่ขนมนะ
เครื่องตำหุ่ง
เงินในมือมันนั่น
มีตำหุ่งกับตีนไก่ เมื่อนี้ย่างตีนไก่กินกับตำหุ่งนะ เอ็น
ก็เลยโลนึงวันนี้
โล2 โลเลยโล60
ของตอนย่าย มะขามหลายโน่
ไปไปไป รถมาละ สรุปก็รถจักรมาครับ3 คัน
ก็จะเอาอันในกระเป๋าหัน
กระต้านะ แล้วมีกระต้า เชือกกระต้า
เอาตัวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กระตารถ
กระต้ารถ แกงแห้งอยู่บ่ ลงเซโดนโอ้ขี้ฝุ่นลายลี่นี่
พวงเที่ยวร้อย
เป็นที่ย่านเจอขี้ฝุ่นนี่เลย หอมก็ได้ หวานโอ้โท ฝุ่นเป็นตุ่ม แหน่ฮอตเทิร์นแล้ว
มา
โอ้
ในปั้นข่าวง่าย
ไอ้กองข้ามคนมีเงิน ไอ้กองข้ามคนมีเงินนี่ง่ายแล้ว
ปั้นข่าว
โอ้ ตีนไก่ก็ได้เดี๋ยวแซ่ตีนไก่ก่อน
เอาตามไปที่หลัง
ย่างนะย่างกินตำหุ่ง
ทำนวลแซ่บบอกกับปูแดง
เออ
แซ่บบอกกับปูแดง
แซ่บแซ่บ
โชคโชค
อันนี้อันซุป
อันนี้เอาไว้แกงอันนี้
เอาแม่ปูแดงเอาแม่
เอาไม่ได้กับปูแดงนั่น
นี่ไข่ได้ตัวนี้บ่
ไข่
นี่ดูจักบ่บ้านเฮามีบ่มีบ่หันมีบ่อยู่พี่
อูเน่าละหา
มีบ่
ชุกแล้ว กินโลดชุกแล้ว
แกะแกะ
แกะมึงด้วยฮัน
แกะดูดา
มีบ่ไข่มันฮัน
เอาล่ะ ลูกท่า ลูกเพิ่นผู้เสียบางอย่าง
ร้านผู้เสีย
เดี๋ยวก็จะปาดอันแล้วก็มาร์กนะ ได้อยู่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 
โอ้ย
แยกไปซื้อ
เขาเอาไปเมื่อให้เบิดผ่ากันนี่มีมันบ่มีดอกมีมันน้ำมากองข้างแม่สต๊อปแม่ มันละเอียด มันอันนี้บ้านคอยบ่ได้มีอะไร
อันนี้ย่างตีนนางเลยมันนี่ได้
เอาคือเว้าตีนางเลย บ่เข้าใจบัดใดเจ้าก็เว้าตัวตีนางตีนางนะ
เขาลงมาซื้อเอารถใหญ่ปานโหล เอาเลือด โอ้ยได้แล้ว
เอาลงแม่มานะแม่
หาไล่บนป้องหัน มันป้องมันขึ้น
เครื่องแล้วนะ
หลอมหุงตำหุงนำ
ไป ที่ได้เราก็ได้ลูกเนาะ
ดูกูเกิน
เดี๋ยวอันปรุงก่อน เกินนะ เฮาแบบเอาโดนๆที่จริงนี่เฮาต้อง มาค้างคืนมันยังเฮาเนื้อเฮาหนังอันนี้ เอาโดนๆดิ จังเฮาเนื้อเฮาหนังกูก็เล่น เอาคั้น มือเปิดเลย เอาไปย่างโลดคั้นเลยกัน คั้นได้มันสลาวได้คือคั้นได้
ได้บ่ซ้ำนี่เลย
คั้นคั้น
โอ้สั่งกันคันนั่นนี่โลด
มีเฮาเนื้อเฮาหนังได้นี่ นี่ ย่างตีนไก่ก่อน
เออก็บักเบียนั่น
ตีนไก่ตีนไก่
นี่ผู้ป่า ไปได้ไปได้ไปไปหนาวอยู่บ่ยามมื้อแลง เออมามื้อนี้ได้เหาะ กินหยังกินหยัง กินหยัง เอาหยัง เอาหยัง มันไปหน่อยประตูที่บนเมืองมันไปได้ อีป้าจาน มันจ้างให้เนาะมันชอบกิน เขาบอกว่าเขาจะกิน
เกิดฮ้อน
บ่เฮ็ดไม่เอาให้กิน
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ก็ฮ้อน ไปขีบปีนี้พี่น้อง
อุ้ยคือว่า
ใส่มือ
แต่บ่มีแนวกิน
ใส่มือนี่ละ
เฮ้ยอย่า
ก็
นั่งนี่พี่เอ้ย
ทางนี้ตำหง
แต่มาหุ้งนะ
พ่อบอกมาคิดใช่ไหมนี่
แล้ว
มันเพชรเนาะ
บ่ได้มาเข้าอีกแล้วเข้าเต็ม
แซ่บบ่ลูก
อ้าวเรียบร้อยบ้านนี้ ตีนไก่
โอ้จวดจุ่มกุ้มคือกระชุ่มงุ้มไก่แต่ละบาทนี่
ตำหงมาพี่น้องมา กินข้าวบ่ายกินข้าวแรงกับแมนนี่
ตำบักหุ่ง บายเขาบายเขาเที่ยง
ข้าวเทงนั่นแหละ
มือไปเห็นน้องกิ๊บมือแรงเลยเด้อ
ตีนไก่หน้าปง
เอาไหมล่ะ
สิได้บ่มีเราขาวแก้ม
กินช่วยกันลูกเอาไว้
เขาแม่เขานั่งนี่ดิเอ้า
บ่ล่ะ
มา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 เข้ามาเข้ามาย้ำเข้ามา
เขา
มามา
ยับเขาซะละยับเขาซะอีก รีบเขาแล้วนั่ง
กินอิ่มแล้วบ่กินเพื่อสักตีนแล้วไก่นะ
คำเอาถ้วยลงมาเลยคำ
นี่จีนนี่นะกินไว้เอ้า
ฮะ ไม่จะตีนละ
กินเป็นบ่ จีนกู
อ้าว
ตำหุ่ง
งามนั่งคือเอ็นเด้อ
ไปแต่แซ่บขนาดเข้าได้จ้ะ
นี่เข้าดิ
นี่ผู้นี้เขา
เอาไปทางป้าของเขานี่เลย
นี่นะจุกใส่มาจุกเอามานี่ลูก
ไม่จงไม่จงบ้าง
เอาเอาตรงพี่
เขา
ติบน้ำมาพี่
ดีมาพิราดเขา
โอ้ยพุ่งทุกคน
ไปสิจุก
น้ำให้เยอะวะ
ร้านไป
ถึงไหม
ยับเข้ามาพี่ป้าถึงมา
กินก่อย
หอนบ่
เอ้าเขาหอนเลยนี่
หนึ่งเที่ยง
เข้าคนหนึ่งขาอยู่
อืม
จุก
ยก
ข่าว
อ่ะนั่นแบ่ง
ไปผู้หลด
กินมีดอะไรนี่แหละ
แบ่งมาแบ่งมา
ใช้ผักชู
ป้า
กินแล้ว
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอก
กินไปไหนวะ
เอามาก็มาเออเข้าอยู่แล้ว
อ่อนบ่เอาบ่
โอเคนะ
อืม
ว่ามาไพ่เยอะจิไปดับไพ่
อื่นหมดแล้วเนาะ
เอาเอา แม่เป็นมา ตีนฟาดได้
มาแล้วมาโชค เฮ้ยเนี่ย
เอา
อ่ะตอนนี้ก็ กินข้าวกินน้ำอิ่มที่เรียบร้อยนะก็จะได้หาพักผ่อนพี่น้องเลยเมื่อนั่งรถกับผมเลยแต่มื้อนี้ฮอดตะเวนนะมาชุดนี้นะ ก็ถือว่าโอเคนะมาฮอดตะเวนโชคดีเด้อแหละปกตินี่ค้ำเนี่ยมาฮอดได้ ก็ ขอขอบคุณขอบเจอน้ำพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าพอได้ไหมพี่น้องเลย